มาถึงประเด็นที่คุณเฟี้ยวฟ้าวออกมาบอกต่อสังคม
ค่ะ
ฮือฮาทีเดียวนะฮะเพราะว่าพญานาคก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเคลียร์จบหรือยังแต่ครั้งนี้เนี่ยเธอมาโพสต์ภาพจุดที่สร้างศาลาครับที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่มันมีรอยปูนนะครับก่อนหน้านี้มันคงยังเทใหม่ๆไม่แห้งแหละแล้วมีรอยเลื้อยมา
ใช่ อืม ค่ะ อา
เนี่ย
โอ้
อ่าผมเล่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพครับดูคลิปดีกว่าครับ
เป็นรอยงูอะค่ะอัศจรรย์มากเลยหนูก็เลยลุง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 เอามือมาสิเนี่ยเป็นไปได้ยังไงอะแล้วทำไมเลื้อยไปถึงตรงนู้นอะ
ใช่
แล้วแล้วจริงๆแล้วถ้า หนูก็เลยตกใจว่า Amazing ในหัวใจมากเลยแล้วก็มาก่อนวัน แล้วแล้วกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรแต่ว่า ตอนเช้ามีอะไรอะแล้วบุ๋มบุ๋มลงไปแล้วสีนี่ตรงเสาอะ
อ่านี่แหละครับคุ้ณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้น้องน้ำแข็งมองเห็นว่าเป็นว่าไงฮะ
โอ ค่ะ คือ คือก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่า
เมื่อไหร่
ทางพี่อิมเชื่อว่าอันนั้นมันคือรอยจากพญานาคแต่พี่
ตอนนั้นก็คงมีลูกหลานพญานาคกับกัลยาณมิตร
อ่า
อิมบอกนี่ว่าในกล้องวงจรปิดไม่เห็นว่ามันมีอะไรเลื้อยมา
มานั่งสวดเจอตอนรุ่งเช้าคือตอนตอนตอนเย็นนี่นะคะ
แต่พอมา
เออ
คือว่าเทปูนใช่ไหมคะแล้วก็แม่หนู
เจอตอนเช้าเนี่ยมันเจอรอย
แต่มันก็
ครับ
ถูกไหม
ขดขด
เพิ่งออกจากกรรมฐานคือท่านกรรมฐานมาแล้วก็เขาก็ไปต่อนั่ง
ขดขดไปขดขดไปมันก็มันก็คิดได้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่า
สมาธิที่ฐาน
ไม่รู้
มันอยู่ที่
อาจารย์
ไม่รู้
จินตนาการของแต่ละคนด้วยนะ
เออ
เออ
ตอนเช้าเนี่ย
คือจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นจุดที่ก่อสร้างศาลาปู่อินทร์นาคราชที่
ก็เจอรอยอย่างนี้แล้วเราเราก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แต่จุดที่แปลกออกไปให้สังเกตที่พื้นครับนั่นนะฮะ
แต่ว่ามีรอยเหมือนงูแต่หนูเชื่อเป็นรอยของพญานาคเนาะเพราะตรงนี้คือเป็นศาลาของพญานาคอยู่แล้วที่เรากำลังสร้าง
ด้านหลังของคุณอิมนะครับ
ปู่อินนคราชอะค่ะ
เพิ่งจะเทปูน
แล้วตรงที่หนูนั่งอยู่ตรงนี้คือเราจะมี
มีร่องรอย นะฮะ
สารรูปปู่อะค่ะรูปปั้นปู่อะค่ะปู่อินนคราชแล้วก็
คดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนเหมือนเหมือนรอยเลื้อยอ่ะเธอบอกแบบนี้
อืม
ก็เลื้อยมาอยู่ตรง
เธอเชื่อเลยว่าเป็นรอยพญานาคเลื้อยมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกหลานได้เห็น
อัศจรรย์มากเลย ลุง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 เอามือมาสิเนี่ย
โดยเขียนบรรยายข้อความเอาไว้ว่า
เป็นไปได้ยังไงอะแล้วมีเลื้อยไปอยู่ตรงนู้นอะ
รอยดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากคุณแม่นั่งสมาธิและทำพิธีที่จุดสร้างศาลาดังกล่าวจนถึงตีหนึ่ง
แล้วแล้วจริงๆแล้ว หนูก็เลยตกใจว่า Amazing ในหัวใจมากเลยแล้วก็มาก่อนวัน
รุ่งเช้ามานะครับความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
แล้วแล้วกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรแต่ว่า
มีร่องรอยเลื้อยอย่างที่เห็น
ตอนเช้ามีอะไรอ่ะ
เธอบอกว่าปู่อินนาคราชเสด็จมาแล้วก็รอยตรงนี้เนี่ย
บุ๋มลงไปแล้วสินี่ตรงเสาอ่ะเสาของ
ก็จะนำทองมาเจิมมาปิดเอาไว้
เสา ปู่
แล้วก็ทำเป็นศาลาปฏิบัติธรรมสืบต่อไป
ทำเป็นอ่าสารรูปปู่อิน
ทีมข่าวไทยรัฐนะครับได้วิดีโอคอลไปหาคุณเฟี้ยวฟ้าวนะครับที่เชียงใหม่เธอเล่าว่าทันทีที่รู้ข่าวก็รีบขึ้นเครื่องจากกรุงเทพมาที่นี่เลย
ตอนนั้นก็คงมี
ค่ะ
พอได้มาเห็นรอยจริงๆเธอบอกเธออึ้ง
อืม
ใครจะบอกว่างมงายหรืออะไรจะบอกเธอไม่สนเพราะว่าในใจเธอมีแต่พ่อปู่พญานาคซึ่งรอยทั้งหมดเธอนับได้สิบสี่รอยครับ
อืม
เป็นรอยเหมือนรอยงูอะค่ะแต่หนูเชื่อเป็นรอยพญานาคค่ะเพราะว่าหนูมาดูอะพี่สีปูนอะสีปูนเหมือนกดบุ๋มลงไปใช่ไหมคะแล้วคนละสีอะ
เออ มันมีประมาณกี่รอยคะน้องน้องอิมมีประมาณกี่รอยสิบได้ปะ
อะไรนะคะ
มีประมาณกี่รอยโค้งๆอะค่ะ
ตอนนี้นับได้สิบสี่อะค่ะถ้าไม่ฝันหนูก็ไม่ซื้อ
เอาเหรอ
แต่ถ้าฝันไม่ซื้อขอให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะได้แค่นี้
เออ เออ
หนูจะได้ สร้างเยอะๆเลย
อา
อ่าเธอย้ำนะว่าเธอไม่ได้ให้เลขอะไรนะแต่ถ้าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆจะเอาเงินทั้งหมดมาสร้างวัด
ค่ะ
ส่วนหลายคนเห็นว่าครั้งนี้คุณเฟี้ยว์ฟ้าวเนี่ยจะถือเป็นการบอกเลขก่อนวันออกสลากอย่างที่คนกังขาอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็เลยเดี๋ยวต้องจับตาดูแหละครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
เออ เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย กรณีนี้คุณอิมก็บอกนะ บอกว่าจริงๆคุณอิมไม่ได้มีอะไรกับพี่หนุ่มกรรชัยกับพี่มดดำด้วย
อ่า ฮะ
อาจจะเป็นความรักแหละทั้งสองฝ่ายคือพี่ชายคุณอิมคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ยก็ห่วงน้องอ่าพี่หนุ่มก็เหมือนกันเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
อืม
สุดท้ายเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
นะฮะ